บริษัทขนส่งจำกัด ไม่เพียงให้บริการขนส่งผู้โดยสารเท่านั้น ยังได้เปิดบริการรับส่งพัสดุภัณฑ์ไปกับรถโดยสารในเส้นทางภาคเหนือ ภาคตะวันออก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคใต้ ได้เปิดบริการที่สถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพหรือหมอชิตสองและสถานีเดินรถรังสิตทุกวัน
บริการรับส่งพัสดุภัณฑ์สำหรับท่านที่จะฝากของไปยังต่างจังหวัดก็สามารถมาติดต่อที่นี่ได้ ท่านมาติดต่อที่นี่นะครับ เราก็จะออกใบรับเงินให้นะครับ แล้วก็ตรวจสอบสินค้าที่จะฝากส่งว่าเป็นชนิดไหนแบบไหนนะครับ แล้วก็จะมีห้องสำหรับการจัดเก็บว่าจะฝากอะไรไปอย่างไรนะครับ
บขสไม่เพียงให้ความใส่ใจในชีวิตผู้โดยสารที่ให้ความปลอดภัยตลอดเส้นทางเดินทางเท่านั้น หากยังใส่ใจพัสดุภัณฑ์ที่ส่งตรงถึงมือผู้รับอย่างปลอดภัย เพียงหนึ่งวันของก็จะถูกส่งถึงมือผู้รับได้อย่างรวดเร็ว One Day One Night ส่งของทั่วไปรับได้ในวันเดียว สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ หนึ่งสี่เก้าศูนย์ เรียกบขสค่ะ บริษัทขนส่งจำกัด ขนส่งความสุขทั่วไทย